สวัสดีครับ นี่นะครับเป็นสภาพรถที่เราทำการปรับสภาพผิว แล้วก็ทำการเคลือบแก้วแล้ว เทรนนิ่งนะครับจาก Ucarwash นะครับ ผลงานการขัดการเคลือบแก้วนะครับ ดูเอานะครับรถรุ่นไหน สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเรียนขัดเรียนเคลือบแก้วนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่แฟนเพจนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับผลงานการขัดการเทรนนิ่งของเรา โอเคครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจในเรื่องของงานขัดงาน car detail ทั้งหลายนะครับ สามารถติดตามผมได้ใน YouTube Channel นะครับ Ucarwash นะครับ อ่า โอเคครับ ไว้พบกันในวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ